มึงมาทำอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้นี่บอกว่า
มึงมาทำอะไร
เปล่าครับ
ตอนนี้
เปล่าเปล่าครับผมแค่กลับกลับมาดูเฉยๆครับ
อย่าให้กูเห็นมึงรอบที่สอง
ครับครับ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผม ก็เข้ามาอยู่ใน ก็เหมือนคล้ายๆแบบบ้านร้างนะทุกคนที่ผมได้ยินชาวบ้านบอกว่าเจอคนนะทุกคนแบบว่าคล้ายๆพวก ไอ้พวกหมอผีที่มันอยู่ตามบ้านร้างนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงแล้วนะทุกคนป่าค่อนข้างเงียบเลยนะแบบว่าบ้านที่เขาสร้างมันอยู่ในป่านะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงกว่านะทุกคนแล้วก็มาดูกันเลยว่าผมจะเจอ คนที่ชาวบ้านเล่ากันไหมทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นหลังแรกนะที่ชาวบ้านเจอมัน ก็คือ สัญจรไปมาก็คือผ่านไปมาหลังนี้กับมีด้านล่างอีกหลังหนึ่งนะ ก่อนนี่แหละทุกคน หลังนี้ก็ ค่อนข้างเก่าอยู่เลยนะ หลังอีกหลังหนึ่งก็อยู่ประมาณนู้นเลยนะทุกคนตรงนู้น เฮ้ยตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยดูดิถูกไหม โอ้ ตุ๊กแกตัวยังใหญ่อะ เปิดได้ไหม แข็งมากเลยนะ ดูตุ๊กแกดิโคตรใหญ่ เห็นไหม หลังเสานะ เราก็จะ เดินทางไปต่อ ดูว่ามีคนอยู่เปล่า อะไรกันนะ แต่ที่นี้ผมบอกเลยนะว่า เก่าจัดอะ ขึ้นได้ไหม ตรงนี้มี นี่คือจุดวางไข่ตุ๊กแกนะทุกคนเป็นเม็ดๆเนี่ย แต่อีกหลังหนึ่งนี่ผมบอกเลยนะว่ามันจะ น่ากลัวกว่าตรงนี้นี่มันคืออะไร แล้วก็เป็นถ้วยแล้วก็เป็นจานนะ ตุ๊กแกน่าจะเยอะนะ ผมก็จะ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจด้านล่างต่อเลยนะ เหมือนมันมีผึ้งไง ว่าอะไรวะ มันก็มีท่อน้ำอยู่เนาะ นี่ครับหลังนี้เลย นี่ผมจะบอกนะ ก็ถ้าหลังนี้ไม่อยู่ก็คงต้อง อยู่หลังนี้เลยมั้ง ผมก็ไม่รู้แต่ฝั่งนู้นนะถ้าข้ามน้ำไปใช่มันจะมี ไร่ของชาวบ้านนะเพราะว่า ตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะมีไร่เพราะว่าชาวบ้านเจอ ผมก็แบบว่าเจอมันสัญจรไปมาเวลาเขาทำไร่กันนะนะ โอ้ดูหลังนี้ใหญ่กว่าหลังเมื่อตะกี้นะ ก็ เก่าน่าจะเก่ากว่าเมื่อกี้ด้วย มาคนเดียวซะด้วย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ก็รอลุ้นกันนะ หลังนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้จริงๆนะ ความกว้างมันนะนะ อืม ยุงกัดอีก โอ้ยังเละเนี่ย โคตรเละนะตรงเนี้ย มีกิ่งมงกิ่งไม้เต็มเลย โอ้ของแท้ทุกคน ยุงโคตรเยอะ นี่คล้ายๆห้องน้ำเลยเนาะ ไม่ใช่ห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องคล้ายๆกับ เป็นห้องส่วนตัว แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ ด้านล่างเนี่ย มันจะมีโถงอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ด้วย ไม่น่าจะมีนะทุกคน ไม่น่าจะมีใครอยู่ ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันไปแอบอยู่ที่ไหนอะ ตกใจเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันเลยนะ ไม่รู้ชาวบ้านที่ชาวบ้านเจอนี่มันจริงหรือเปล่านะทุกคน มีน้ำด้วย
มึงมาทำอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้นี่บอกว่า
มึงมาทำอะไร
เปล่าครับ
ตอนนี้
เปล่าเปล่าครับผมแค่กลับกลับมาดูเฉยๆครับ
นี่มันไม่ใช่ที่ของมึง
ใช่ผมแค่กลับมาดูครับแล้วพี่เป็นคนเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
มึงไม่ต้องเชื่อ
ครับครับ ดูตรงนี้
มึงเป็นใครมาจากไหนมึงไม่ต้องเชื่อ
ครับครับ ไปดูตรงที่มันแขวนคล้ายๆกระดูกเลยนะ ครับผม พี่พี่อยู่คนเดียวเหรอตรงเนี้ย
บอกให้มึงกลับไป อย่าให้กูเห็นมึงอีกรอบนะ
ไม่ผมขอถามก่อนได้ไหมพี่อยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ต้องเชื่อ
ขอขอขออยากรู้อ่ะพี่
มึงไม่ต้องรู้กูเรื่องหรอก
โอ้
กลับไปซะ อย่าให้กูเห็นมึงรอบที่สอง
ครับครับ ทรงบ้านก็แบบ
มึงจะโดนยิง
ทรงบ้านมันก็แปลกๆแล้วนะ ดูทรงบ้านดิ แต่ยุงเยอะว่ะยุงดุสัตว์ที่นี่ ผมยังไม่กลับนะ ขอดูมันอีกสักแป๊บนึง เดี๋ยว ตรงนี้มองไม่ปะครับ ใต้ล่างใต้ล่างเลยนะ เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ ตรง ตรงนี้นี่ไง ห้องโถงด้านล่างนะ มันจะไปไหนเราดูมันดิ
อะไรวะ มึงยังไม่ไปเหรอ มึงออกมาดิ
มันมีเชือกแล้วมันดูดิ
สงสัยอยากจะลองของ
ผมแค่เข้ามาดูเฉยๆพี่
มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
ผมแค่อยากรู้ไงว่าพี่ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ยังไงอ่ะ
มึงไม่ต้องเชื่อ
ชาวบ้านบอกพี่ไปวุ่นวายใส่ชาวบ้านด้วยไปก่อกวนชาวบ้านใช่ไหมเนี่ย ฮะ ชาวบ้านมาบอกผมผมเลยมาดูไง ถ้างั้นผมก็คงไม่มาหาพี่หรอกถ้าพี่ไม่ไปก่อกวนวุ่นวายให้ชาวบ้านแบบ
พวกมันมายุ่งเรื่องของกู
แล้วพี่มีเรื่องอะไรให้เขายุ่งอ่ะ
มาเถือกไง มึงก็อีกคนนึง
ก็ใช่ไง แล้วผมจะถามว่านี่ใช่บ้านของพี่จริงไหม
ไม่ใช่อะ
ก็นั่นไง ก็มันไม่ใช่ที่ของพี่แล้วถ้ามันไม่ใช่บ้านพี่อ่ะ
ต้องไม่ต้องเสือกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่ามึงอยากจะลองของวะ
ผมไม่ได้ลองอยากลองเลยหรอกพี่ ผมแค่จะมาดูไง ทำไมพี่ต้องไปทำความวุ่นวายให้ชาวบ้านด้วย อยากรู้แค่นั้นแหละ
ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ผมอยากจะถามพี่นะว่า พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
กูบอกไปแล้วว่ามึงไม่ต้องเชื่อ
ก็นั่นไงทำให้ผมอยากรู้ไงผมเลยไม่กลับถ้าพี่ไม่บอกผมก็ไม่กลับเอาดิ
มึงจะรู้ไปทำเหี้ยอะไร
ก็ผมอยากรู้อ่ะ
ก็กูไม่บอกอะ
ผมก็จะมาถามพี่ทุกวันอ่ะ
แล้วมึงก็จะได้โดนสักทีนึงอะ
เดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านมาแอบดูพี่นะว่าพี่ทำอะไรไว้บ้างอ่ะ ไปไหนก็ไปเลยพี่
มึงนั่นแหละไปไหนก็ไป
เดี๋ยวผมก็ไปพี่ไปทางของพี่ก่อนเลย
กูอยู่ที่นี่กูไม่ไปไหนหรอก มึงก็กลับบ้านไปซะ
ก็คือตรงนี้ รองเท้าเด็กด้วยเหรอ เป็นรองเท้าเด็กนะทุกคน เป็นน่าจะเป็นของผู้หญิงด้วยนะ เพราะตรงนี้มีซาก ขนไก่ใช่ไหม แต่มันก็นานละนี่หมอนู่นไปนู่นละ ขอดูห้อง มันไม่ย้อนกลับมาเนาะ โอ้ดูดิ โอ้ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ตรงนี้นี่เหมือน แบบเขาน่าจะทำใหญ่นะดูดิไอ้พื้นพวกกระเบื้องอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฝ้าด้วยอะ แต่มัน ไม่รู้น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเขาเลย ยุติหรือว่าหยุดทำหรือว่าหยุดสร้างแนวนะทุกคน ต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆเลยแหละ หรือว่าอาจจะ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแบบอาจจะมีสิ่งลี้ลับในนี้ผมก็เลยแบบไม่อยากจะสร้างต่อ เนาะ ว่าดูต้นไม้ที่นี่ดิ นี่คือต้นไม้นี่ ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าหางนกไม่ไม่รู้ทุกคนใช่หางนกยุงไหม นี่ผมไม่ทราบชื่อนะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้ด้วยแต่ ต้นแบบ น่าจะปลูกมาแล้วเป็นสิบสิบปีอะ ถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ดูดิ เป็นแถวเลยนะเนี่ย ผมว่าถ้าที่ตรงนี้เป็นไร่หรือว่า ไร่ยังไงอะแบบพื้นที่ของน่าจะเป็นพวก ผู้มีอำนาจแน่นอนเนาะ ถึงได้แบบ สร้างอะไรในป่าแบบนี้แล้วก็ พื้นที่ไร่ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย โคตรใหญ่อะ ก็คือมันเขียนอะไรวะเนี่ย ขอดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน คล้ายๆกับ เป็นลูกศรชี้นะเหมือนมีคนทำไว้อะ ไม่ไม่ไม่ ผมไม่ขอไปดีกว่า มันเป็นทาง มันไล่หมดเลยฝั่งนี้ก็มีนะทุกคนนะ พื้นที่เบลเลอร์เลยอะ อืมแต่หลังนี้นี่คือ มันดูแบบเฮี้ยนนะมันดูแบบยังไงไม่รู้ ก็คือเขาสร้างทรงบ้านอ่ะ มันแปลกมากเลยนะทุกคน แบบทรงบ้านแบบแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยมา พิสูจน์อีกทีหนึ่งแล้วกันครั้งนี้ก็คือ รู้แล้วนะว่า ไอ้พวกนั้นอ่ะ มันก็ มีอยู่จริงนะไอ้คนที่ชาวบ้านเจอก็แสดงว่า ชาวบ้านเจอมันมาโดยตลอดนะแล้วก็มันก็ไป ก่อกวนชาวบ้านด้วยนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวผมก็น่าจะขอตัวกลับก่อน เพราะไอ้หมอเนี่ย ผมว่านะมันกำลังจะไปหลังที่สองหลังแรกที่ผม ลงมาเมื่อกี้นะเพราะว่ามันสวนขึ้นไปนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องอ้อมหลบนะเพราะถ้าไป ตรงๆเดี๋ยวก็เจอมันอีกนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ